บ่ หิวน้ำบ่
หิวนะคะ
สบายดี
สบายดีทุกคน สวัสดีค่ะทุกๆคน
เรามาพบพ้อกันอีกแล้ว
เรามาพบพอกันนะคะวันนี้สองสาวค่ะ เราจะไปไสกันณมื้อนี้ เลาะอีกแล้วทุกคน ไปเลาะนะทุกคนเซอร์ไพรส์จะไปเซอร์ไพรส์โอ๊ยทางคือเป็นอย่างสีสันว้าวว้าว
อืม หน้าเธอเนี่ย หน้า
เอาล่ะเอาออกทุกคน
หน้าเองบ่ได้ใส่รองพื้น อืม หน้าเองใส่
อืมเพิ่นสิบอกว่าพื้นฐานเพิ่นแน่นนั่นเด้ทุกคนเพราะว่าอ่อนจะต้องโบกทุกอย่างเด้ต้องมีครบทั้งดีๆทั้งรองพื้น
อ่า บัดทีนี้เราขอสรุปเรื่องเลย เราสิไปไส
เฮาสิไปบ้านโนนสูง เมืองจำพร เมืองเมืองจำพรอีหลีบ่
จำพรบ่
จำพรพี่เคยบอกว่าจำพรเมืองจำพรทุกคน เฮาจะไปหยังนั่นเดี๋ยวถ้าไปติดตามนะทุกคน ว่า เอาอีกแล้วนะแม่นเพิ่นสาวเว้าเลยแม่นบอกคำนี้
เอาอีกแล้ว แม่น ว่าแล้วครับ
สิไปนำกันสองคน
ไอ้อ่ามากลาง
เบิ่งเบิ่งของของของเพิ่นสาวแล้วก็มาเบิ่งของอ่อนได้บัดนี้ทุกคน
เบิ่งของอ่อนแล้วมาเบิ่งของเพื่อนสาวต่อ
จ้า โอเคทุกคนเราจะ ไปแล้วนะ
เดี๋ยวไปรอเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ไปเบิ่งหมู่บ้านเขาทางเข้าบ้านก็คือได้ข่าวว่า ได้อยู่รถทุกคน ว่าสิได้อยู่บ่นั่นน่ะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งคันได้อยู่น่ะสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเพิ่นสาวสิใส่สุดสุดสวยเด้อจ้าสิได้ไปอยู่รถจ้าว่าทีนี้ทางกินลายทางเข้าบ้านเขา
ถึง ถึงทางงามก็อยากทำท่าลงเอง
ทั้งท่ายางทั้งท่ายาง
จอด สิอยู่รถ
แต่อยู่ในรถก็ไปกันหลายคนเด้อทุกคน ป่วยแก่ท้อง ถ้ารถรถคาปุ๊บเฮากะสิได้เหลือแค่สองคนค่ะไปโย
ไปอยู่รถ
<laughs> ที่เหลือมีแต่ป่วย <laughs> สองคนสิได้อยู่เด้อทุกคน
เอาสามคนได้ได้บ่เนี่ย
โอ้ดาดาดำนี่นี่สองคนเออสี่คนได้ได้เพื่อนแล้วทุกคนสี่คน
ได้สิ
ไปกันเจ็ดคนสิได้อยู่รถอยู่สี่เพราะว่า คนที่หาขับรถสองคนป่วย แกก็ป่วยทุกคน โอเค
อันนี้เฉลยแล้วใช่ไหม
เฉลยแล้ว <laughs>
ว่าเราให้ไปรุ่นเฉลยแล้ว
โอเค
โอเค
มานำนั่น
นี่เนื้อนี่เนาะเขาไม่นี่เนาะ
เออเขาไปลง
มาหอดบ้านโนนสูงแล้วทุกคน
มีขาเนี่ยขาเนี่ย
อืมนั่นเขา
ไม่ได้
จ้า
เราสูง
เป็นโยกนี่
แล้วเล่นนะเพื่อนแม่อันอัน
นั่นหลังนี่บ่
เออแล้วโอ้
บ่แม่นจังยางไปอีก
เป็นบ้านทรงโบราณ แล้วนี่บ่ค่อยมีเรือนสองชั้นเดะ
หมดละ
บ่ค่อยมีแต่เรือนแบบนี้
น้องไปอันอีพ่อจอดมังโง่พุ่นอีพ่อ
มีแต่เฮือนอันทรงบูฮาน นี่มีเราจะเห็นเฮือนสองชั้นหลังนี้ เหลือหันเป็น นี่
อ้าวถึงแล้ว
บ่คือเคยฝันว่า
ฟันอีกแล้วเพื่อนสาวข่อยฟันมาอีกแล้วทุกคน
ง่วงไม่ละไผมาเนาะ
มาแล้วคือ
อีแม่ต้องให้ดับแคท อู้
ไม่ใช่เฮือนหลังใด
ยาว
เฮือน
เฮือน
มาอีก
หลังนี้บ่
หลังนั้นบ่
บ่แม่น
บ้านนี้โม
มันย่างลงแล้วก็
ถูกเพื่อนเลย
ย
เกี้ย
ย่างไปอีกบ่
อ๋อยามอีกบ่
นะ
ย่างไปอีกรถไปบ่ได้
โอ
โอ้จ้อดไว้จอดรถไว้ไปย่างเฮา
เป็นยังเป็นยังเรายังอยู่ในรถอยู่
แล้วเนี่ย มีอันอันเรื่องอะไร
หมาสวัสดีค่ะหมา มีหมามาต้อนรับเด้ทุกคน
บ้านโนนสูงเมืองจำพรแล้วก็ทุกคนพากันมาอย่างเนาะเอ่อมันเป็นเรื่องความเสื่อทุกคน สวัสดีจ้าทุกคน มาฮอดบ้านโนนสูงแล้วจ้าทุกคน
มาฮอดแล้วทุกคน เขาเอิ้นว่าอิหยังก็แบบว่าเพิ่นเพิ่นเบิ่งดวงนำแล้วก็เพิ่นตัดกรรมนำมันแบบว่าตามความเชื่อของไผมันทุกคน สิพาน้าเขยเจ้าแม่นน้าเขยมารักษาเลาป่วยออดๆแอดๆบ่เซาเมื่อยแต่ไปหาหมอทางไอ้ หมอทางอั่น แพทย์เราก็ไปหาจนแบบเมื่อยแล้วทุกคนก็แบบว่าเอาทุกทางอะเดะ
แม่
เขาเอิ้นว่า บ่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล
เอาอันนี้เป็นของใช่ไหม
<laughs> บ่แม่น
มา
คือเราต้องเอาทุกทาง เขาว่าทางใดดีเราก็ไปทุกทาง
แม่
อัน เพิ่นก็เลยบอกว่าให้มาเบิ่งว่ามีกรรมเก่าบ่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับตัดกรรมแหมทุกคน
อืม
อ่าเบิ่งดวงนำพร้อม ตัดกรรมพร้อม แล้วอันนี้ก็คือแบบว่า ย้านมีกรรมเก่านำคนเราเนาะ
อืม
คนเรามีกรรมกันทุกคนนั่นล่ะเกิดมาน่ะทุกคน
แม่นมีกันเบิดซุคน แต่เมียวเมียวน่ะบ่ได้มาเบิ่งเนาะเพราะว่าเมียวแค่มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งซื่อๆ
แต่อ่อนนะอ่อน
อยากเพราะว่าเมียวยังบ่เคยมาจักเทื่อเพราะว่า บ้านอันนี้ยังบ่เคยเข้า
ครั้งแรกในชีวิตครั้งแรกเลยทุกคน
ครั้งแรก ครั้งแรก
บ่เคยมาคือกันมองหน้ามึงเว้าไปเว้ามามองหน้าอ่อนเองแล้วหน้าฉันมีอิหยังติดจ๊ะ
โอเคเราจะไปพ้อกันอยู่ <laughs> เอาไปพ้อกันอยู่ทางอันหม้องเขาไปเฮ็ดเนาะเว้ย
ดูตอนนี้ถามหมออยู่บ่
จ้า
ถามหมออยู่
ปีนเอา
ฮะ
ปีนล่ะจ้าลูก
ปีนแล้วค่ะลูก
โอเคทุกคน ไปเดี๋ยวต้องไปเบิ่งทางพุ่นต่อ เส้นทางไปเฮือนหมอทุกคน ลองเส้นทาง เพื่อนสาวไปก่อนแล้วกับหลาน สิมารักษาผู้ใส่เสื้อดำนี่แหละทุกคนนะเคย เส้นทางแบบเส้นทางขรุขระมากเลยทุกคน เพราะว่า ไปดุมๆเพิ่นฟ้าวอีหยังนะเป็นอีหยังนะ <laughs> ไปดุมๆ เบิ่งเบิ่งเพิ่นเพิ่นทางเขาเฮือนหมอ เบิ่งของอัน เพิ่นอยู่เฮือนอยู่บัดนี้ แดดก็แดดร้อน
การเห็ดหมูเลี้ยง ดูสองคน เด็กน้อย เด็กน้อย
ฮอดเฮือนเขาเลยทุกคน
จะปีแล้ว บ่กินข้าว
เออ
หมดเดือนหนึ่งบ่กิน แล้วก็โซ โซท้องท้อง แล้วก็เอาคาถาใส่เศร้าเลย บ่กินข้าวหมดเดือนหนึ่ง
เอาเอาไปทางไหนเนี่ย
เขาก็โซท้องออกแล้วก็เอา
อ้าวเฮือนหมอบ่นี่
คาถาใส่เศร้า
อ๋อ ฮอดเฮือนหมอเลยทุกคน
ข้อยก็เลยเห็นลูกเห็นเต้าใส่ชื่อใหม่
เราไปอยู่เราเขาบ้าน
เนี่ย
เราไปนั่น
อ๋อ
โอ้
หมอเพิ่นยังบ่อยู่ หมอเป็นหยังกันมา
ได้เกี่ยวจักบ่บ่ไปเกี่ยวจ้ะ
ดูใช่
ไปน้ำแล้วนะ
กินละ กินกิน
อืม
ชาหมออยู่ทุกคนให้ลูกไปนำแล้ว เบิ่งเฮือนหมอ
เกี่ยวจักบ่ได้บ่
เบิ่งเฮือนหมอทุกคน
อืม
ดาด้าได้เป็นคนจับกล้องให้ทุกคน ดาด้ากะ
อืม
แน่นั่นแล้วข้อยเว้าให้ฟัง
นี่เฮือนหมอ
ดูดู
ดีแหละ
เอาให้เท่าไหร่ลงยาแล้ว
อันนี้เฮือนใหม่บ่นี่กำลังสิสร้างนะ
หมอก็ว่าปาดเบิ่งจะเป็นหยัง
โอเคทุกคน เดี๋ยวหมอมา
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
ขึ้นเฮือนหมอแล้วทุกคน เราจะได้รู้ว่าอดีตชาติเราเป็นอิหยังมา อยากรู้คือกัน
มาแต่งขันเบิ่งแล้ว เป็นอย่างนี้มาทางนี้
เก้เก้ เก้
เป็นโรค
จับมาใกล้พวกกระได
เออขึ้นก่อน
ไว้ลงไว้
เป็นอันท่านกับไปหาหมอทางนั้นเลย ว่าเป็นนั่นนี่ก็มาเบิ่งก่อน
กับคนนี้แหละ
เออ
กับลูกเขย
มาแม่ใหญ่นี่ได้เหตุให้ทุกอย่างเลย
อืม
ตัดตั้งแต่ไก่การน้ำมูกแม่ใหญ่จัดการให้หมด
แม่ใหญ่เราเป็นคนจัดการบ่
แม่น
โอ้
อืมคนเคยมารักษา
แม่ใหญ่สื่อได้แล้วเนาะแม่ใหญ่
ไม่ใหญ่นี้ไม่ใหญ่เกิด
ดู แม่ใหญ่เกิด โอ้
ลูกสาวเอาผัวลูก
อืม
อันนี้เมียโมเบอันเด้
ฮะ
แม่เมียโมเบน่ะ
อ้า
บ้า
นี่บ่
เออ
อันเพื่อนผู้เป็นฮะบอดเนี่ยนะลูกสองผัวเมียนะเพื่อนคือสิเศร้าไปเลยเงียบเลยเนาะ
นี่คือหมอเลยทุกคน
บ้านไปยังก็เลยมาก่อน
บ้านน้องว่าง
นะว่าบ่ตัวบ้านไปทางบ้านนาน้องคือ
อันนั้นว่า
บ้านน้องผือ
อืมแบบนี้
มีสองอย่างนี้นะ
คือซีเมนต์เศร้าเลยแหละเจ็บสมอง
เจ็บนำ
นี่ตาเขามันอยู่หาเนี่ย
เฮ้ยเข้าโต๊ะเข้าปูดเอาไข่ใหม่ให้เลยเป็นห่อต่างๆตัวนี้มันคอน อย่าไปข้างมันบ่เหม็นเสือนะ
ดูอยู่วางไหน
อืม
อยู่วางไหน
เนี่ยฮะแล้วเบิ่งในกระตาอย่างเต็งมันห่อยไว้ไข่หน่อยนึง
แล้ว เป็นอะไรบ่รู้จัก
เออยอขันเลยเว้ยใครกระโบคือกันเห็น
เห็นบอกว่า เอาเอาเอา
แม่ดูให้แล้ว เป็นคนยังว่า
ไม่ไม่ซีที่ยังเห็นเนาะบาปกรรมทำสุขมันกระดกกระดอจังบ่ดีบ่เศร้าจะเกิด
อ๋อไม่ไหน
ไปโรงหมอไปหมอกับพี่แล้วเนาะลุงเนาะ
โดย
ไปจึงได้กระตึ้งไปจึงได้กระตึ้ง โอ้ยเบิ่งถ่ายก่อน แม่ก็บ่ฮู้คือกันเลย ว่าใช้จะไปหันแบบมันยังบ่ตรงชั่วโมงยังเงาเงาง่วงยึกช่วงเด็กเช้าชั่วโมงก็บ่เช้าจะเถื่อแม่นบ่ลูกหลาเพิ่นเว้า
ความหนึ่งทุกคน มี
โดย
วิธีตัดเวรตัดกรรมเฮาอดีตชาติเป็นหยังมาแล
ฟังเพลงคันข่อยยอม
อดีตชาติเฮ็ดหยังมา
ของฝากลูกก็ได้เต็มใจเนาะลูกเนาะเหิงๆมาหาแม่เทื่อนึง
ชาตินี้จั่งได้สำเร็จสิ้นทุกคน เป็นความเชื่อเด้อทุกคนเด้อ ความเชื่อก็อย่าลบหลู่
แล้วยังบ่ได้แล้วเนาะลูกเนาะนานะ
ยังไม่ได้ทำจากต้นทำไหม
เออลูกเอ้ยคอยไปให้ละ ก็อยากกินน้ำมะพร้าวเนาะ
อืม อันนี้เป็นความเชื่อของไผมันเด้อทุกคน เฮาถึงบ่เชื่อก็ห้ามลบหลู่เด้อทุกคน
ถามนี่ไก่เห็ดนี่พอก็สิตายพอคอยลูกเอ้ย
อิหยังให้นะตะกา
เห็ดหยังก็คือเป็นคนขี้ข้านเนาะลูกเนาะ
โดย
ยังแค่คนกระดูกมันอยู่ลูกเอ้ยถ้ามันขี้ข้าน
เจ็บปวดแล้วบริดุนะ
อ่ามันเจ็บปวดแล้วบ่เฮ็ดแล้วเนาะอยากนอนเลยเนาะ
มันเมื่อยมันเจ็บปวดแล้วมันก็
บริดุได้ เจ็บฉันปวดแล้วได้ เขาให้ทงยางหนึ่งเท่านั้นได้
ขันดีก็อยากดีไวๆเนาะลุงเนาะเมื่อยอดเมื่อยทนแล้ว
คันเว่าเลยก็ได้ นั่นเลยเหรอ
มีบ่โอ้ยมันอยากเป็น
ชื่อเจ้าในหลายลูก
บุญมี
บุญมีคนบุญมีอยู่เนาะหักแค่ตาบ่นำพาพาส่ง ดวงบุดีหักเจ้าบ่แก้อยู่เอ้ยจะขาดมาจะแก้ไปก็วิสัย
โยบุจัก
มาหน้ามาแต่เด็กแต่ไกลพอเอ้ยมาเบิ่งดวงจิตดวงเป็นอย่างดีอย่างงามเหตุจังไดเนาะมนุษย์มานาคนก็มาไกลอีหลีอลอพอเอ้ย อันนี้แหละเพราะว่าเพิ่นขอน้ำเพราะว่าน้ำไหลเพิ่นขอไฟจะว่าไฟหม้อเพิ่นขอจอกจ้างจะว่าหงหอมนะลูกเนาะ อันนี้แหละบุญจังมีมีพร้อมพอเอ้ยเหตุจังไดจังไดไว้โฆษณาดังแก้วคือแก้วดังประสงค์เนาะพอเนาะมนุษย์ว่าจิตประสงค์สิได้ตั้งสิตั้งต่อบุญคุณพอเอ้ยเหตุจังไดจังสิได้ผลบุญ โฆษณายายกว้างพอเอ้ยจังสิเป็นเมืองใหญ่ใช้ทองในมุงงก มันก็เป็นอยู่คงมกมันจิตใจบ่มีแล้วมันก็เป็นแค่ขอโทษจะลองเล่าขอเข่าตะลังเฮือนพอเอ้ยบ่ให้สุดสะเบือนนางหนานางตาทุกอย่างพอเอ้ยให้พออดฉันหย่อนฉันช่างได้ตอนค่ำได้พอเด้อเงินคำแก่เป็นอินคุ้มค่าเทพดาสุปันแต่งพอเอ้ยสิบ่มีหมกตะแดงบ่มีแมงตะหน่อยขั้นก้อยใจ งอมเท้าคนผู้นี้คนเจ็บปวดบ่ในเจ็บไข้ได้หนาว เจ็บไปหลายกำช้ำใจไปหลายเถื่อเลยเนาะลูกเนาะจนเราเลือใจแข็งแขนอะไรจนได้จมไปเนาะลูกเนาะแขนแล้วทนได้แต่ปล่อยก็แล้วหน่อยจะทางเพ้นเนาะลูกหลานเนาะ
จมและเจ็บนะ
ได้โภทนาบุญคนเด้อลูกเด้อ จากกระทำก่อน สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ
เบิกยาในแรง
คุณเป็นนาติแดงแก้ว
ภาษาเรา ภาษาใหญ่เรากิน ของเก่าอะไรเงี้ย
ย่าเสวัสดี
ถือใส่ใส่หุ่น
ถูกใส่หุ่น ใส่หุ่นก็คือความหมายก็คือถูกของ
ถูกของ
แล้วบาปนี้มนุษย์มนา
ขนลุก
ถูกใส่หุ่นความหมายก็คือถูก
เขาก็อยากดีอยากเศร้าเนาะเสียชนะ
ขน
ของอะ
ขึ้นเป็นจันหันหน้าขึ้นพาถ้ำพอเอ้ยบาปแต่ห้ามกรรมตะกี้มาต้อง
คิงลุกเลยเนาะ
ไข่ติดขาหน้าติดแดง
อยู่บ่เช้าอ้าวขอให้บอกคนลงคงทุกสิ่งสดสองมองได้ลูกหลาน
ไผติดขาหน้าติดแดงหมายความว่าแนวใด
คนใกล้กัน
เนาะพอเนาะ
คนใกล้กันเฮ็ด
โอ้น้ำก็ใช้จริงลิงอยู่เนาะแม่นบ่พอ
โดย
มีบ่หนองบ่หน้าพอ
มีแหละ
เฮ็ดจริงลิงเนาะพอเนาะเพิ่นช่องเห็นเนาะพอ
โดย
อืม
โอ้ไกลก็ช่องเห็นเนาะพอเนาะ
แม่นน้องอยู่จุดใหม่นะบ่ตา
เจ้ารถอยู่ซะ
น้องในผายนี่น้องในห้วยนะ
อยู่นานก็
น้อง
โอ้ยบ่ได้ยากจังดีเนาะพอออกคันเว้าถือคอเพิ่นว่าโอ้ยบ่พอก็ให้ไว้ก็ได้เพิ่นมาได้ดังเดิมเนาะพอออกเนาะเพิ่นเว้าเพิ่นแล้วเพิ่นซองเบิ่งเป็นน้องน้ำใสจริงอยู่เนาะลูกเนาะนี่อีหลีบ่ลูกน้องน่ะก็ได้
แม่พี่
ไอ้นี่เบิ่งเด้อเพิ่นสิเว้าเรื่องอันที่เพิ่นกินเพิ่นว่ายังไห้ย่าย่าย่อเพิ่นอยากหยังขอเอ้ยอ้าวขอนำมนุษย์มานาคิดเกี่ยวดังประการที่สิกินหยัง โอ้ยกินเลือดหน่อยทางยำหน่อยแก้มเด้อมาเป็นกินมีแห้งเนี่ยลูกเอ้ย
กินนะก็ได้ไม่ดีนะ
อืมชักช่วงละเศร้า
โดย
อ่ะ
ให้สิให้กิน
จะให้กินอยู่ดอกให้ดีให้เช่า
ตัดเด้อลูกเด้อทำมาตัดพร้อมตัดกรรมพร้อมทั้งเว้นก็พร้อมผังกรรมก็มีและพร้อมกรรมนั่นดังพระองค์ขวดตัวใดก็มันตื่มใส่กันงดเนาะลูกเนาะที่กินหยัง กินน้ำมนุษย์มาหน้าโอ้กินชัดฉี่ตีนบ่
สี่ปี
โอ้แม่นนลีได้กินชัดฉี่ตีน
สัตว์สี่ปี
ชนิดนี้ให้กินหัวไปหาตาเลิกกินบาลงไปหาไหลโอ้ยเจ็บเปล่าเน่าโตเนาะลูกเนาะ
สัตว์สี่ตีนคือหมูบ่
โดย
เจ็บไปก็โตนี่บีบไปหาบ่เห็นบ่อนบาเนาะลูกเนาะบีบไปจังซี่คือแบบคล้ายๆแน่แม่นบ่ลูกล่ะ
โดยโดยแม่น
อืม
กินก็ให้กินให้กินสัตว์
เราก็บ่ได้ลืมชาติประมาทคนดอก
มาข่าวเป็นลูกเป็นเต้าเลยได้ลูก
มันดีกันนึง
โดย
โอ้ย
คันอยากดีอยากชาวเหมาะสิตักหยักสิแอวเด้อลูกเด้อ
แล้วก็ตัวตัวที่เราเห็นน้องสาวเราก็เป็นคือกัน
โดยโดย
เป็นลูกเป็นเต้าองค์พระทรงเพิ่นผู้สิเบิ่งสิแยงอยู่เด้อ อื
อืม
สิ่งที่เพิ่นบอกมาเนี่ยเป็น
ม มีแห้งเด้ อืม
บีบให้เด้อทุกคน ตรงที่เพิ่นเว้ามาน่ะถูกเบิดเพิ่นเจ็บเลย
อ้าวในหายในหน้าเพิ่นจะกินหยังเด้ขอเอ้ยกินข้าวโจกข้าวหวาน
ถึง
เจ็บ
บ่อ้าวคันกินข้าวโจกข้าวหวาน กับพ่อตากับค่อยๆ
ประมาณกับ
เรื่องเก่า
เงียงๆเนาะ
สมัคร
ตั้งใจ
เนาะ
ให้ที่เจ้าเอาดินดินน้ำ
ค่อยๆเงียงๆลูกเด้อใจยังอยู่บ่ตรงยันแต่บ่ได้เนาะ
ยุบดินลาที่ทงยางแล้วก็ก้อนหินน้ำแล้วให้มีปลามาใส่ขุดมา
อ่าแม่นบ่ลูกล่ะ อ้าบัดนี้เพิ่นสิถามวันเกิดเจ้านั่น
วันที่เจ็ดเดือนแปด
ประมาณกับสมัคร
เกิดเดือนแปดวันเกิดนั่นเกิดมื้อหยัง
อันนี้แล้ว
วันเสาร์
เออวันเสาร์ และบัดนี้ชื่อหยัง
ชื่อกุ้ง
ไป
เออชื่อโป้งมีออกโป้งเนาะเกิดมื้อวันเสาร์
มี มีเหล้ามีหมากสองพันยาสอง
ดวงก็ดวงมีป้อมเนาะลูกเนาะ
เออ
ว่าว่าดวงก็มีป้อมสนองคุณอยู่บ่อยๆเด้บัดนี้คิดสงสารลูกอ่อนน้อยเนาะเจ้าเนาะลูกเนาะ
เบิ่งเจ้าของ
บาดหายก็หายบาดดีก็ดีเนาะลูกเนาะ ดวงวาสนาสุดสายตาดวงหาเงินบ่ลูกเด้อหาหยัง
เออหาเงินหาคำกันในครอบในครัวแล้ว
เจ้าบ่ได้ย่อบ่ลูกขันนี่
ฮะ
ยังบ่ได้ย่อขันบ่
ย่อขึ้นแล้ว
ย่อคือแล้วเจ้าบ่ได้อธิษฐานบ่
ยอ
ย่อเบิ่งดวงให้แล้ว
เออ
อธิษฐานก่อนลูกมันเบิ่งบ่ออกเจ้าอธิษฐานเนาะแนว
อธิษฐานนำ
เออ
นั้นแนวนี้
ย่อขันซื่อซื่อก็บ่ออกเดะทุกคน
ค่ะ ได้หาเงินได้ง่าย บ่
ต้องอธิษฐานก่อน เบิ่งหยังก็ต้องอธิษฐานก่อน ย่อขัน
ยังสิได้ยังสิมีเด้อเด้อกระหมากกระมัน
ถ้าบ่อธิษฐานก็ บ่ออก ต้องเว้า
ตอนนี้ก็พออยู่พอกินดอก สาธุสาธุสาธุนี่ออกโป่งนี่เพิ่นมาเบิ่งดวงสุขสตาลงลูกแต่ตาวาสนาของเพิ่นพอเอ้ยยังสิหลับสิรวยยังสิได้สิมีอยู่บ่โปรดนาต่อพ่อต่อแม่ต่อครูบาอาจารย์เพิ่นคิดหาหาเงินสิได้
เหมือนต้นเห็ดต้นนี้ของ มาทำไม ไม่
อืม
ลูกหาจังได
เจ็บที่ทำไม
เอามาเฮ็ดที่ที่มาเชียบเสีย
จังสิได้พอได้ใส่ทง
ไม่
อันนี้แหละเพิ่นว่าโชคชะตา
เฮ็ดนี่ว่า
มีของอยู่ของกิน
ดวงวาสนา โอ้ยวันปีขอของเจ้าหลายอยู่เนาะลูกเนาะวันปีขอของเจ้าวันเกิดบัดนี้วันปีขอเจ้ายังบ่เคยเนาะลูกเนาะ
ใส่กับต้นแบบมาเฮ็ดสังฆทานในวัด
โดย
แต่ว่าลงวัดจำศีลนี่ลงแม่นบ่ลูกหล่ะ เคยลงอยู่บ่
นานๆลงทีหนึ่งลงอยู่
อืมวันปีขอของเจ้าเป็นอายุสงกรานต์เด้อลูกเด้อบางเทื่อมาก็มาเป็นยามเงินนั่นก็ได้อืมพอได้ใส่ถุง
โดย
วันขอของเจ้านี่ลูกเอ้ยหาได้อยู่ บางเถื่อมีคนอยากได้คนจังไรก็ปัดก่อนน้องน้องเงินมันใส่ถุงแต่แค่ยังได้ไปนี้น้องน้องแม่นอยู่บ่ลูกล่ะ
โดย
อันนี้บ่แม่นพอสิว่าเอาเด้อเด้อเพิ่นเห็นตาหมูตาตาเอาดวงโลกตกท้าวาสนาของเพิ่นทรัพย์สิน
นี่ชื่อเยอะ
ที่บริสุทธิ์เบิดทุกสิ่งทุกอย่างพันแนวมีออกโป่งเพิ่นอยู่สุขสตาดวงวาสนาบ่หาเงินหาคำพอเอ้ยมีโดนอาการได้จังสิพอได้
ชื่อเยอะแล้วว่ะ
คันเจ้าได้แก้ได้ปลดเด้อลูกเด้อเงินของเจ้าจะหน่อยมันยังมีอยู่เป็นของพิเศษอยู่เด้อเด้อมันอยู่ในร่างกายของเจ้าอยู่อ้าวพอเอ้ยสอดส่องมองบุรุษมนุษย์มานาครับก็จะผู้บริสุทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่างพันแนว
โดย โดย
ผัวก็ไปเอาเมียน้อยคือกัน เราก็คือสิเศร้าเลยเจ็บมา
เออเศร้าแล้วบุญ
อืมเศร้าแล้ว
เอาอ่ะ
แม่นลุงเปลืองนะ
เบาเปื้องเบา
เอาและ
ลุงเปลืองเศร้า
เปื้องโอ้ยเพิ่น
เออ
ปกติเด้
ว่าขึ้นจะให้นี่ก็ให้
น้องนั่นละวะ
แล้วก็ยาเลยเด้กับเมียน้อยอันยังก็ได้ยา
น้อง
เพิ่นเฮ็
เลยอยู่กับเมียใหญ่
จะดอกแพทย์นั่นละวะ
ดให้
ฮะ
น้องจะดอกแพทย์ละวะ
เฮ็ดมัน
เอาละเอาสลอยมัน แม่นละวะ
เจ้ามีหูมีหยังเพิ่นมาเฮ็ดน้ำเพื่อนบ่เทวิตเทวา
คือมากับมากับลาวทำ
หูไผเลย
หูเมียหูผู้สาว
ฮูกผัวเจ้าแล้วก็ฮูกเจ้าฮูกเมียอันเพื่อนนั่นเมียน้อยเพิ่นหา
เออ
มาให้เพิ่นเฮ็ดให้หักอันนั้นแน่แหละลูกเอ้ยนักเติบเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดให้นักก็บ่ถึงขั้นสิฮอดล้านดอก อืมก็คือเห็นอยู่ลูกเอ้ยหัวใจเพิ่นโต
คือเอาผัว
จิตเดียวก็เป็นลายใส่หัวใจเดียวก็เป็นลายหน่วย
เออ
เขาเขาเอาผัวมัน
เด้เพราะว่าจิตบ่ตั้งเที่ยงนั้นบ่มีมือสิเที่ยงธรรมมันเป็นอยู่
คันผู้น่ะอันเป็นน่ะง่วงเหงาแล้วนะ
คิดคุณแน่ เห็นน่ะเจ้าเพิ่นเบิ่งไข่ก็ดีเด้อลูกเด้อ
แม่น
เห็นนะเห็นมันมันคัดกันไว้อยู่
คาดไว้อยู่เนาะ
นี่นะเพิ่นทั่วโอ้ยผัวเจ้าก็ไปติดเมียน้อยอยู่เพิ่นบอกบ่ลีซ้ำเด้อ
เพิ่นบ่เว้าแล้วเพิ่นก็บ่เว้าเป็นแล้วเนาะ
เห็นว่าเพิ่นให้เจ้าตัดลูกเอ้ยตัดหวายหน่วยหัวสร้างให้เต่าขึ้นมาบัดนี้ถอดง่า เพิ่นยังเว้าขึ้นเด้ขึ้นไม้ขึ้น
มันสร้างมัน
ชิ้นชิ้นนี่จะพื้นก็
ไปกกบัดนี้ตกไม้ตกแต่ปลายมันเป็นนำเฮาเองเป็นนำผู้ใหญ่ลูกบ่แม่นเป็นนำเด็กน้อย
อืมชินกะชินพื้นไฟว่าแล้วเขาใส่หีดเพิ่นหัน
อืม
มีแค่กับสิว่าอะไร
สร้างบ่ตายสิถอดง่าพอปลาท่าน
มันพร้อมพร้อม
เออ
เออ
ตายสิ
นั่นแหละ
ชินพื้นไฟว่าเพิ่นว่าว่าชินสิบห้านะหัน
ถอดเหงียงก็แม่นแหละเมียยังอยู่สะเหงาอยู่
แม่น
เขาอ้อมขาดเขาใส่ในกระ
เพิ่นเว้าปลีได้ลูกเอ้ย
แม่นเพิ่นก็เว้า
โถ
เออ
บ่เป็นแล้ว
เพิ่นบอกว่าโอ้ยผัวจะไปเอาเมียน้อยบ่ เห็นบ่คือถ้าพอออกเรื่องตอนนั้นเพิ่นว่าเออ
โดย ซ้ำตาเห็นคือกัน ทุกคนฮ้อนพับภาพอยู่ฮ้อนอีหลี
มีตำหนิมีส่วงคือกัน
มีซ่วงทุกคน
ส่วงตอนนี้ก็กำลังสิกลับบ้านทุกคนแต่ยังให้เบิ่งบรรยากาศก่อนพี่น้อง
กำลังสิเมื่อเลยทุกคน
แล้วเฮือนเขาเจ้ายังขายอยู่เลย
เฮ้อ
เฮือนเดี๋ยวนะเฮ้ย มีเฮือนแบบนี้นะเฮ้ย
เออ เบิ่งเฮือนทุกคน เขายังมีเฮือนแบบนี้อยู่เนาะทุกมื้อนี่
แม่น ไปเตยอย่างเฮ้ยเขาอย่างไปจะเป็นโอนลงมาสิได้บ่เฮ้ย
บ่
บ่ อย่างไปทางไหนบ่ได้เนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศเฮือนมันเป็นอย่างเกี่ยวแล้วสุดเลย
มันมีทางอยู่บ่คือบ่มีทางนะ เบิ่งเฮือนกันทุกคน เอาคนตัวนี่อีลอยน้อยนอนอยู่นี่ ผู้น้อย
เรานอนบ่เราเป็นลม
นอนแอ้งแม่งอยู่
เรานอนบ่เราเป็นลม อ้าวเดี๋ยวมาเป็นลม
อีหยังลูกนอนผู้เดียว
สบายดีลูก โอ้ยยังกินนมอยู่นะคะ
ปะ
นอน แต่ก็จะเอาสองคนไปทางใดนะ ยังถ่ายด้วยกันทุกคนจ้าเบิ่งช่องเมียวกับเบิ่งช่องโซออนเนี่ยบ่ต่างกันเลยตอนนี้มุมเดียวกันเลย
ย่างแล้ว น้ำ น้ำน้ำย่างน้ำกันเลาะ
ได้เฮ็ดตอนเฮาว่ามีเฮือนสองสันก็มีเฮือนทันเด้ยังอยู่มีทางออกไปอยู่เฮ้ย
นี่อยู่
จ้ามักเฮือนจังซี่เฮ้ย จ้ามักขึ้นมาไป
มัก
มากมากในบรรยากาศจังซี่นะ เป็นสัญญาณโค้งลงทางนี้บ่เลย
โดย เป็นเฮือน
แบบเฮือนสมัยเฮาตะกี้เลย
แม่นสมัยอันนี้ สมัยโบราณ แต่กี้แต่น้อยๆก็มีอยู่มีหลายอยู่ในบ้าน ทุกมื้อนี้บ่ค่อยมีแล้ว ทางนี้ยังมีอยู่
เขามักอันทางขึ้นหัวคันไดนะฮะ ทางขึ้นหัวคันไดค่ะอันนี้
<laughs> ไป อ้อปวดหัว คันจากแดดแล้วปวดหัวโลด
เฮ้ยปวดหัว ปวดหัวแล้วว่า
ขึ้นรถเมื่อเลยได้ทุกคน เพื่อนสาวบอกว่าอย่าให้เห็นเต็มๆเด้อเพื่อนสาว เพื่อนสาวสิเอาแต่เสียงมา แม่นบ่ทั้งหลังคนทั้งหลังแม่นบ่
แม่นอยู่
หมอหมอหมอดูดวงแม่นบ่
แม่นแม่น
โอ้ยทางนี้แม่นบ่
อุ้ยฉันบ่ได้เบิ่งโอ้ย
<laughs> บ่
หน้าหน้าไม่ได้เติมแป้งไม่ได้เติมแป้งหน้ามันมากเลย
<laughs> ทุกคน ทำท่าแบบว่าเอาผมไปปิดไว้เขาเห็นเบิดแล้ว
สาหัวหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> เขาเห็นหมดแล้ว แม่นเด้ทุกคนแม่นแฮง
แต่ว่าเมียบ่ได้เบิ่ง
แมวน่ะบ่ได้เบิ่งเพิ่นย้านเขาว่าเพิ่นโอ้บ่แม่นดอกมื้อนี้เพิ่นเรียบร้อย เพิ่นเว้าไว้แล้ว
เซา เซาเบิ่งก่อนจักพักหนึ่งเพราะว่าไปเบิ่งมาสองสามหมอแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวเทื่อหน้าเทื่อรุ่นเทื่อหน้าจะมาเบิ่งใหม่
เซาเบิ่ง อ่อนน่ะมักเบิ่ง
แม่นมีแม่นเลิศจนตอนตอนยากกว่ากันอยู่จัก
แม่นนะเด้น่ะเด้เพิ่นว่า
อืมมีตอนตัดหญ้านี่นี่
นี่ๆๆเพิ่นนี่
เว้าแล้วแม่นหมด
แม่นเบิดเพิ่นว่า
เราว่าแม่นเบิดเลย
แม่นแม่นบ่แม่นแฮง
ผู้ก็ตบบ้าน่ะก็แม่นก็ไปหม้อแม่น
แม่น นั่นเด้แม่นเด้ทุกคน
ตบมาสามบาทแม่น
มา
ตบหยอกกันน่ะ
ตบหยอกไว้
เออตบ
เขาใส่หุ่น
แบบว่าเว้ากันแล้วมีเล่นน้องออกกันแล้วแล้วก็จับมือเลยก็ตบมาค่อยสามบาท
อืม
บ่จักว่าเขา
แต่ขาหันมาแล้วก็จะเป็นมาเรื่อยๆเลย
บ่จักว่าเขาสิใส่นั่นบ่
เอ อ เป็นมาเรื่อยๆแล้วเป็นอ่อนๆแอนๆบัดบัดแล้วบัดว่า
เป็น มาตั้งแต่ขาแล้วก็ตบมา
อืม
อ๋อ
แม่นออกเบิดทุกคน
คันว่าเป็น คันว่าเป็นพยาธิตัวเองน่ะหลาย
ซ้ำซ้ำตาเห็น
ส่ำตาเห็นอีหลี
ปีแล้วว่ามันก็ต้องหนักกว่านี้คันว่าหนัก
พอเช้าแล้วเนาะ
ว่าหนักก็
นักมีนักผู้ไปแต่ว่าไปเมื่อยละเมื่อย
นั่นแหละจังว่า คันว่าเป็นพยาธิแบบว่าตัวไปนะเป็นพยาธิตัวเองแบบว่า
อืม
มันจะเจ็บเจ็บ
อันนี้มันมันพอดีว่าพอดีให้อยู่
แบบร้อนๆหนาวๆแล้ว
นะ
คัน
พอดีว่าให้ลำบาก
ผมผ้าห่มนี่โอ้คราวเดียวนี่กูแตกมาโลด
โอ
แต่ว่าคันเอาผ้าห่มออกนี่คราวเดียวนี่ก็หนาวแล้ว
้ เพิ่นเว้าออกมานี่เป๊ะๆเลยเดะทุกคน
นั่นบ่ได้
เออส่ำตาเห็น
ยากมันเป็นอย่างนี้
ยอมรับ
ว่าแม่นบ่
แต่อย่าลืมซื้อแผ่นทองเด้อเรา
โอเคทุกคน คลิปนี้ออนขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลก์กดแชร์ให้ออนกับเหมียวนำเด้อ
โอ้ย
ฝาก
ฝากอะไรนะ
เอ้า ฝากอิหยัง
หือ
ฝากแล้วก็ลืมบ่ฝากแล้วทุกคนเอาก็
ฝากอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์หน้าบ่ได้เติมแป้งเออถ้ามันมาก ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนในเด้อทุกคน คลิปนี้พวกเราสองคนกะเจ็ดคนนะพวกเราเจ็ดคนก็ขอจบลงสนิทก่อนนะท่านผู้ชมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สบายดี
สบายดี